Power Bank Eloop E14 Pro วัสดุคุณภาพสูง ความจุเยอะ รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว มีระบบความปลอดภัย และผ่านมาตรฐานสากล Power Bank รุ่นนี้มีน้ำหนัก 406 กรัม กว้าง 10.1 เซนติเมตร ยาว 16 เซนติเมตร สูง 1.3 เซนติเมตร แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมโพลิเมอร์ มีความจุ 20,000 มิลลิแอมป์สามารถชาร์จมือถือทั่วไปได้ 3-4 รอบ ชาร์จแบตผ่านสายไมโคร USB โดยใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง รองรับเทคโนโลยีการชาร์จเร็ว สามารถจ่ายไฟได้ทั้งเข้าและออกได้เร็วขึ้นเป็น 2 เท่า USB Type A มี 2 พอร์ต รองรับกำลังไฟสูงสุด 18 วัตต์ ส่วน USB Type C มี 1 พอร์ต รองรับกำลังไฟสูงสุด 20 วัตต์ Power Bank รุ่นนี้สามารถชาร์จพร้อมกันได้มากถึง 3 อุปกรณ์ในเวลาเดียว รองรับมือถือ Android และ iPhone ทุกซีรีส์เลย ไฟ LED จะมีทั้งหมด 4 ดวง ถ้าไฟสีเขียวติด คือการชาร์จเร็วกำลังทำงานอยู่ ส่วนไฟสีขาวคือเปิดใช้งานอยู่ และบอกระดับแบตเตอรี่ขณะนั้น โดยถ้าไฟติด 1 ดวง แบตเตอรี่จะอยู่ในระดับ 0-25%ไฟติด 2 ดวง แบตเตอรี่อยู่ในระดับ 25-50%ไฟติด 3 ดวง แบตเตอรี่อยู่ในระดับ 50-75%และถ้าไฟติด 4 ดวง แบตเตอรี่จะอยู่ในระดับ 75-100% Power Bank รุ่นนี้มีการออกแบบมาอย่างดี ดีไซน์สวยด้วยอลูมิเนียมที่แข็งแรง คงทน ผิวด้านเรียบ มีความเป็นพรีเมียม มีระบบความปลอดภัยมากขึ้น อย่างเช่นป้องกันอุณหภูมิสูง ป้องกันแรงดันไฟเกิน ป้องกันไฟลัดวงจร ป้องกันกระแสไฟเกิน ป้องกันไฟเกิน ป้องกันแผงวงจรผิดปกติ ป้องกันการจ่ายไฟผิดปกติ และช่วยลดการคายประจุ และผ่านการผลิตที่เป็นมาตรฐานสากลอย่างเช่น CE FCC RoHS และมอกของประเทศไทย Power Bank รุ่นนี้มีทั้งหมด 4 สี คือสีดำ สีทอง สีเขียวและสีเงิน สามารถเช็คราคาและโปรโมชั่นล่าสุดที่ลิงก์ description ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ